สะเดาต้านโรคหัวใจช่วยระบายแก้ริดสีดวงผลมีสรรพคุณรักษาโรคหัวใจแก้บวมเป็นยาระบายและรักษาริดสีดวงสวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะคลิปนี้จะพามาทำความรู้จัก สมุนไพรไม่ใช่ผักพื้นบ้านที่เป็นสมุนไพร ต้นสูงๆอยู่หัวไร่ปลายนา นั่นคือสะเดาค่ะและนี่คือสะเดา ที่เก็บออกมาจากต้นแล้วนะคะก็จะประกอบไปด้วย นี่กิ่งก้านสาขาลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนี่ย นี่ดอกตูมมีรสชาติขมนะคะใบก็สามารถกินได้นะ ก็จะแตกกิ่งก้านสาขาหรือว่าเป็นยอดแบบนี้ นะ แล้วก็ นี่ใบไม่ใช่เวลาเขาบานก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีผลนะคะ ลูกของเขาก็จะมีรสขมนะคะนี่กลิ่นหอมมากนะคะพอเขาบานแล้วมีเกสรก็จะ มีรสขมหรือว่ากลิ่นหอมมากนะคะส่วนผลของเขาถ้าสุกแล้วนะคะไปนอนไต่ต้นบางตีล่ะเนี่ยใต้โกกกระเดา อยู่โพนกระเดานั่นแหละเนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะโพนกระเดาเนี่ยเนี่ยค่ะหาที่ไหนได้ล่ะหายากหายากมากเลยนะจ๊ะกับผักสะเดาหรือว่าที่ไหนมีไม่รู้สิบ้านเราไม่ค่อยมีนะคะที่บ้านเราที่สมัยก่อนอยู่หัวไร่ปลายนาเรามีนะคะพอได้เก็บกินอยู่แต่เดี๋ยวนี้ก็ไถ ก็ไถกลบกันหมดแล้วนะคะไถเป็นเดินหมดแล้วค่ะแปดเอิดเติดเลยนะกกพอกก็ไม่มีนะ กกอ่าอะไรนะกกโบกก็ไม่มีนะกกสะเดาก็ยังไม่มีอีกนะคะหายากจะหากินเนี่ยนะคะต้องอืมนะไม่ใช่แต่ละหมู่บ้านนั่นแหละนะคะ สะเดาหวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะใช่ไหมนะคะก็สะเดานะคะสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์รวมไปถึง ข้อควรระวังด้วยนะคะใบก็จะมีรสขมฝาดเย็นค่ะรับประทานเป็นยาหรือต้มดื่มนะคะช่วยบำรุง ไฟธาตุ ขับน้ำย่อยรักษาแผลในกระเพาะอาหารแก้ไข้แก้พยาธิแก้ร้อนในกระหายน้ำบำรุงโลหิตและขับน้ำดีนะคะช่วยลดความเครียดด้วยคลายกังวลด้วยนะคะเป็นยาระบายค่ะใครที่มีความกังวลอยู่นะคะกินสะเดาค่ะจะได้คลายกังวลนะคะแก้เครียดว่างั้นนะคะดอกยอดอ่อนก็จะแก้พิษโลหิตนะคะกำเดาแก้ริดสีดวงในลำคอนะคะคันดุด มีตัวไตอยู่นะคะก็จะบำรุงธาตุขับลมประมาณนั้นแหละนะคะ หน้านี้ก็จะมีสะเดาเยอะนะคะประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของสะเดาก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะหนึ่งในพืชเศรษฐกิจชั้นดีเลยก็ว่าได้นะคะถิ่นกำเนิดของสะเดาค่ะถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของสะเดาก็อยู่บริเวณประเทศพม่านะจ๊ะแล้วก็ประเทศอินเดียค่ะแล้วมีการกระจายพันธุ์ไปในป่านะคะแถบประเทศ ปากีสถานศรีลังกามาเลเซียอินโดนีเซีย และก็ไทยนะคะสำหรับประเทศไทยก็มีเขตกระจายตามธรรมชาติที่ป่าเบญจพรรณแล้งแล้วก็ป่าแดงทั่วประเทศนะคะทั้งในสภาพธรรมชาติไม้สะเดายังสามารถเจริญงอกงามในท้องถิ่นที่มีอากาศร้อนชื้นมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสระดับความสูง ห้าสิบ ถึง หนึ่ง พันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วก็สามารถขึ้นได้ตามสภาพดินที่มีความแห้งแล้งดินเป็นหินนะคะเป็นดินเหนียวประมาณนั้นนะเดี๋ยวนี้มีแต่ดินทรายค่ะ อยู่ตรงอยู่ทาก็สิมีแต่ดินทรายนะคะก็เลยบ่ค่อยมีบันไดนะแต่ว่าเราไม่มีแล้วนะที่อื่นก็อาจจะ มีเยอะนะคะสรรพคุณเยอะค่ะส่วนอาหารการกินนะคะช่วยในเรื่องของ อ่าไม่ใช่สิเอาไปทำสะเดาน้ำปลาหวานนะคะหรือว่าจิ้มกับอ่าน้ำพริกนะคะลวกกับป่นกับแจ่วนะคะผู้เฒ่าแต่ก่อนเพิ่นกินนะคะกับรูปแบบนะคะการรับประทานว่าซั่นเถาะนะคะส่วนต้นของสะเดาก็จะมีความสูงอยู่นะคะดอกเขาก็จะอ่าหอมส่งกลิ่นหอมเลยนี่ก็หอมหวนๆอยู่นะ หอมดอกกิก หอมดอกสะเดานี่แหละนะคะลักษณะทั่วไปของสะเดาค่ะก็จะเป็นพันไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะสูงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรลักษณะ เรือนยอดเป็นพุ่มค่ะหนาทึบตลอดปีแล้วก็มีรากที่แข็งแรงกว้างด้วยนะคะเออนะหากมันไปปลูกเขาแล้วบ่ขึ้นค่ะเพิ่นก็เลยไถออกนะคะเอาหากออกไปสั่นนะคะเนื้อสะเดามีสีแรงมีสีแรง เนื้อสะเดามีสีแรงนะคะ <laughs> เป็นเสี้ยนด้วยนะ โอ้ยหน่อย ใบสะเดามีสีเขียวก็สีเขียวนี่แหละนะคะเขียวอ่อนๆนะคะดอกสะเดาก็จะเป็นช่อนี่แหละ เป็นช่อแบบนี้นะคะดอกสะเดาออกเป็นช่อแยกแขนงนะคะขนาดใหญ่เนี่ยตามง่ามใบ หรือตามมุมที่ ร่วงหลุดไปเนี่ยแล้วก็ที่ปลาย กิ่งก็จะยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรดอกก็จะมีขนาดเล็กสีขาวสีเทาแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆเนี่ยกลิ่นหอมด้วยนะคะ เขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะทุกคนเนี่ย หอมมากนะ ไม่ใช่หอมอ่อนๆหรอกหอมมากเลยทีเดียวเนี่ย ส่วนการขยายพันธุ์ก็เนี่ยสามารถทำได้สองวิธีก็คือแบบไม่อาศัยเพศและแบบอาศัยเพศเนี่ยการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็คือการขุดหน่อนะคะที่แตกจากรากเนาะส่วนการขยายพันธุ์แบบอาศัยเพศก็เป็นการเตรียมกล้าไม้โดยการเพาะเมล็ดนะคะ องค์ประกอบต่างๆก็มีนะการศึกษาทางการศึกษาทาง ส่วนข้อควรระวังก็มีเหมือนกันนะคะรับประทานน้ำมันสะเดาแล้วก็เปลือกของต้นสะเดาค่อนข้างไม่ปลอดภัยนะจ๊ะโรคความดันโลหิต ต่ำไม่ควรรับประทานใครที่เป็นโลหิตต่ำนะคะไม่ควรรับประทานเพราะสะเดามีคุณสมบัติน้ำตาลในเลือดนะคะก็อาจจะทำให้เลือดไหลเวียนลงน้อยนะคะการรับประทานสะเดาเนี่ยแล้วก็เปลือกของต้นสะเดาก็ค่อนข้างไม่ปลอดภัยนะคะสำหรับ สตรีตั้งครรภ์ด้วยนะคะสะเดามีรสขมจึงเป็นยาเย็นนะคะจึงไม่เหมาะกับคนธาตุเย็นเพราะจะยิ่งทำให้ท้องอืดนะคะเกิดลมในกระเพาะได้ ส่วนคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือก็เป็นโรคเกี่ยวกับช่องท้องนะกรดไหลย้อนภาวะหรือเปรี้ยวแสบร้อนประมาณนี้นะคะ น้ำย่อยออกมากขึ้นนะไม่ควรรับประทานอะไรทำนองนี้แหละนะคะเรื่องของสะเดานะคะประโยชน์ดีๆสรรพคุณเด่นๆเนาะ ของสะเดาเนี่ยโอ้ยกระทืออยู่ได้นะคะ กระทืออยู่ได้เนี่ย ก็จะมี เขามีกลิ่นหอมด้วยนะคะสะเดาก็เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดนะคะอินเดียโน่นแหละนะคะแล้วว่ากันไปค่ะกับเรื่องของสะเดาหวานเป็นลมขมเป็นยาจริงไหมนะคะดีท็อกสารพิษตกค้าง ในร่างกายเบาสะเดาใบสะเดานะคะ นำมาต้มน้ำร้อนใช้จิบอย่างน้อยวันละครั้งนะคะล้างพิษในกระแสเลือด กระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นด้วยนะคะ เรื่องราวแล้วก็นะคะสรรพคุณของสะเดานะคะนำมาฝาก ให้คุณได้รับฟังนะคะ ผ่าน LifeStyleBy ตุ๊กขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะสาระบ้างไม่สาระบ้างนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยมีเงินทองใช้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ